มีคอลีนนี่น้ำตลาดดิ
มีคนเล่นการพนันเล่นเลขจังสีช่วงนี้งดก่อนเด้อ
งดไม่ให้เล่นหรอก
งดเลยไม่ให้เล่นเลย
ไม่มีใครรวยเพราะการพนัน
เออ ลงทุนกับตัวเองดีที่สุด
เอาโอเคก็ไม่มีอะไรวันนี้ขอให้ซ้อม2
ค่ะ
รอบนะครับ โอเค เดี๋ยวให้พี่แอนแจก
อันนี้เป็นถือว่าเป็นค่าขนมเนาะให้น้องๆเล็กๆน้อยๆ
เล็กๆน้อยๆ
เอายังไงดีคะสองแถว
ตั้งแถว2 แถวก็ได้ครับมา
เอาเบี้ยวไป
ประมาณเท่าไหร่
500เอาไว้ทีหลังก่อนแม่แจก
ครับ
ไอ้เพ่นกำลังผอม
<laughs> จ่อยลงแล้ว
แบบว่า
ช่วยกันรักษาความสะอาดเด้อตรงไหนไม่เรียบร้อย
แต่งตัวดีแล้วก็ใส่เสื้อผ้าดูแบบสะอาดสะอ้านแบบเนี้ย ถ้าเป็นหนาเป็นตาเด้
บิลลี่
ผู้ไหนได้สองใบเอามาขึ้นเลยเด้อ
กำลังหุ่นดี เจก็ดูดีแล้ว กินเยอะๆครับหนูนาสู้ๆเด้อลูกเด้อ
ไปก็ เออ
เต้นได้ป่ะลูก
มากเป้าสิ
ผู้ใด
คืออย่างของ
ไปมากาฟิว มา5 คน มา5 คนแบ่งกันลูก
จับมาห้าคน
1 2 3 4 5อันนี้5 คนไปแบ่งกันนะครับ ไม่มีแบ่งร้อย
มีแบงค์ย่อยพี่เล็กเอาหมดแล้วเหรอ
มา5 คน พร้อมมาลูก 1 2 2 3 4 5เอาอันนี้5 คน500โอเคไปแบ่งกัน มา อันนี้ได้ยังลูก
อันนี้แค่เริ่มต้น
1 2แก๊สนี่แก๊ส
นี่แบงค์อะไร
3
มา
จบไปไหนไปลูก นี่อีกผู้นึงอีกผู้นึง ได้ไหมได้ไหมลูกได้ไหมไป เอานี่
แม่ตอง แม่ตองไหมแม่
ต้อยเอาอันนี้ต้อยเด้อนี่เด้อเป็นหา ยังจุ่มนั่นโคเชียว
ตอนนี้แม่กับพ่อจะดูซ้อมนะครับ เพื่อนพลอยลั่นสองรอบ เราก็จะซ้อม
ฮัลโหล เดี๋ยวพี่ฝากอีกเรื่องหนึ่งพอดีมันจะมีตะแกรงตรงนี้ที่อยู่หน้าเวทีเราพยายามอย่าเหยียบนะลูก ถ้าสิขึ้นเวทีก็ขึ้นตรงบันไดแล้วก็เอาเก้าอี้ข้ามขึ้นเพราะว่าถ้าเหยียบตรงนี้เดี๋ยวเหล็กมันสิงอมันสิได้ส่องอีก